สวัสดีครับวันนี้ผมได้เดินทางมารับวัตถุมงคลจากพี่ธนพันธ์เขาตองนะครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับพี่ธนพันธ์เขาตองเนี่ยแหละครับก็มารับวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนะใครที่บูชาหลวงปู่หมุนไปเนี่ยรุ่นชนะมารเนี่ยตอนเนี้ยก็ปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ได้มารับนะจากพี่ธนพันธ์เป็นที่เรียบร้อยทุกรายการนะเดี๋ยวจัดส่งให้ พี่ธนพันธ์ครับพอดีในช่วงที่ เรียกว่าไง มีงานปลุกเสกมีงานพุทธาภิเษกเนี่ยพอดีผมก็ไม่ได้ติดตามเรื่องราวการปลุกเสกสักเท่าไหร่อะนะแต่เห็นภาพนิดๆหน่อยๆอะพี่ช่วยเล่าหน่อยว่ามีการปลุกเสกกี่วาระรุ่นเนี้ย
อ๋อก่อนอื่นผมก็แนะนำตัวเหมือนเดิมนะครับผมก็ธนพันธ์เขาตองนะฮะ
ครับ
ผมจะขอแจ้งให้ให้ทราบอย่างหนึ่งว่าหมายกำหนดการอ่ะเราเปลี่ยนแปลงไปนิดนึง
อ่า อ่า
ที่จริงอ่ะวันนั้นอ่ะหมายกำหนดการเนี่ยจะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าถูกไหมครับ
ครับ
พอดีอ่ะวันที่ยี่สิบสามเนี่ยซึ่งมันเป็นวันหยุดคุณเล็กนะ
อ๋อ
วันหยุดปุ๊บเนี่ย ตัวผมเองอ่ะผมไปวันที่ยี่สิบสองรถก็ยังแน่นเลยนะรถแน่นนะครับแล้วทางทางโรงงานเนี่ยเขาจ้างรถสิบล้อไปอ่ะไปขนเครื่องปั๊มไปนะเครื่องปั๊มเนี่ยที่จะไปลงที่วัดเนี่ยนะ
อ่า โอ้
เขาไปอ่ะแล้วแล้วรถสิบล้อเนี่ยมันไปช้าใช่ไหม
ครับ
แล้วมันไม่ทันมันไม่ทันวันที่ยี่สิบสาม
อืม ครับ
และหลวงพอดีวันที่ยี่สิบสามอ่ะหลวงปู่มหาวันอ่ะท่านก็มีภารกิจด้วยถูกไหม
อ๋อ
นะแล้วมีญาติโยมเข้ามาทำบุญกันเยอะท่านก็เลยบอกทางทีมงานว่าไม่เป็นไรเอาอย่างนั้นน่ะเอาเป็นวันที่ยี่สิบสี่ตอนเช้าเจ็ดโมงเจ็ดโมงนะให้ทีมงานน่ะขนพระขึ้นไปไว้บนวิหารหลวงปู่หมุนนะที่มีที่มีแบบว่าสังขารอ่ามีมีสังขารหลวงปู่หมุนให้ขึ้นไปเสกบนนั้นแล้วก็จัดเตรียมสถานที่เลยมีพระนั่งสวดมนต์นะแล้วก็มีหลวงปู่มหาวันท่านเจ้าวาดวัด
อืม อ๋อ ครับมีโลงมีอะไรมีสังขารเนี่ยอืม อ่า อ่า ครับ
วัดวัดบ้านจานใช่ไหม
วัดอาจารย์ใช่
แล้วก็มีอาจารย์ณวัดห้วยปะคีแล้วก็มีอาจารย์นัทวัดเขาตองนั่งอธิษฐานจิตอยู่สาม
ครับ พระอาจารย์มานะ ครับ
สาม สามองค์สามรูป
อ่า
ซึ่งในวิ
แล้วมีพระชยันโตด้วยใช่ไหม
มีครับมีพระชันโตด้วยนะแล้วก็ในวิหารเนี่ยผมก็บอกได้ว่า
อืม
หรือว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าวิหารแม้กระทั่งพระที่วัดด้วยนะเขาพูดเลยว่าวิหารบนเนี้ยไม่มีรุ่นไหนเคยเลยที่ได้ขึ้นมาเสกเลยบนบนบนนี้
บนวิหารเลย
ถูกต้อง
อืม
มีรุ่นนี้รุ่นเดียวผมพูดนี่ผมยังขนลุกนะคุณเล็ก
รุ่นนี้รุ่นรุ่นเดียวแล้วก็รุ่นแรกด้วย
รุ่นแรกด้วยนะเนี่ยเนี่ยผมผมต้องพูดได้เต็มปากตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้เหมือนกันนะ
อืม อ่า
ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวเลยที่ว่าหลวงปู่มหาวันท่านอนุญาตให้ขึ้นมาสร้างไอ้ขึ้นมาเสกบนวิหารได้เป็นรุ่นเดียวเลย
อ๋อเป็นรุ่นเดียวเลย
ที่จริงอ่ะ ที่จริงหมายกำหนดการนะนะ
ครับ
วันที่ยี่สิบสามเนี่ยเราจะเตรียมวัตถุมงคลพวกนี้นะพวกนี้
อืม
ขึ้นไปไว้บนบนในเรียกว่ามณฑปด้วยกันนะ
ครับ
มณฑปหรือว่าวิหารนะนะที่หลวงปู่ท่านอยู่เนี่ยเนี่ยจะไว้ในนั้นอ่ะหนึ่งคืนแต่พอดีอ่ะรถทางทีมงานอ่ะมันไปไม่ทันเพราะมันเป็นวันหยุดรถเยอะสายอีสานท่านก็รู้นะนะว่ารถมันเยอะมาก
อืม ครับ
ซึ่งไปไม่ทันรถรถสิบล้อนะที่ขนเครื่องไปนะไปถึงไปถึงนั่นตีอะไรไหมคุณเล็ก
ตีอะไร
ตีสี่ครับ
อ๋
ตีสี่นะฮะนะ
อ อืม
ออกจากออกออกจากโรงงานไปอ่ะ
ครับ
แล้วไปถึงไปถึงนั้นตีสี่ตีสี่ของวันที่ตีสี่ของเช้าวันที่ยี่สิบสี่นะ
ยี่สิบสี่เหรอ
ยี่สิบสี่ครับนะตีสี่ของเช้าวันที่ยี่สิบสี่พอไปถึงปุ๊บเนี่ยทางพวกทางทางพวกทางโรงงานหรือทางพวกผู้จัดสร้างเขาก็ให้รถเครนอ่ะยกเครื่องลงยกเครื่องลงแล้วเขาก็เจาะใช่ไหมเจาะเจาะเจาะแท่นเพื่อเพื่อจะยึดจะยึดแท่นนะยึดยึดเครื่องปั๊มมันเนี่ยเนี่ย
อ๋อ เจาะพื้น อ๋อ อ๋อ
แล้วพอเช้าวันที่ยี่สิบสี่เช้ายี่สิบสี่อ่ะก็ขนวัตถุมงคลชุดชุดเนี้ยนะชุดหลวงปู่หมุนเนี่ย
อืม ครับ
ขึ้นไปไว้ข้างบนบนวิหารหรือว่าบนดบ
อืม
แล้วก็มีพระอธิษฐานจิตก็คือหลวงปู่มหาวันท่านเป็นนั่งเป็น นั่งเป็นประธานได้ไหมเสกแล้วก็มีพระอาจารย์มนัสเจ้าวัดวัดตอง
ครับ ครับ
นั่งนั่งอธิษฐานจิตด้วยแล้วก็อาจารย์ณวัดห้วยประชีนั่งอธิษฐานจิตด้วยแล้วก็มีพระสวดชัยยันโตนะตรงนี้
ครับ อ่า
นะเป็นเวลาประมาณสักเพราะแถวนั้นอ่ะท่านจะสวดประมาณแบบอธิษฐานจิตประมาณคาบหนึ่งของท่านเนี่ยบางองค์ก็สิบห้านาทีมั่งบางองค์ขึ้นชั่วโมงมั่งแถวบ้านเราบางทีก็ชั่วโมงมั่งมะเนี่ยก็แล้วแต่เงี้ยหลังจากวันนั้นอ่ะปลุกเสกปลุกเสก
อ๋อ ครับ อันนั้นก็คือวันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
วาระแรกที่วัดบ้านจานเลยที่เอ่อวิหารที่ไว้สรีระสังขารหลวงปู่หมุนเลยแล้วไม่มีรุ่นไหนเคยมาปลุกเสกในวิหารเลยแม้แต่รุ่นเดียว
วาระแรก ครับครับ ใช่
อันนี้เป็นคำยืนยันจากท่านเจ้าวาดเหรอ
ก็คือ
หรือว่าพระที่นั่น
เป็นคำยืนยันจากชาวบ้านแถวนั้นทั้งหมดและพระที่วัดทั้งหมด
อ๋อเหรอ เหรอฮะอืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับนะ
อืม
ไปที่วัดลองสอบถามได้เลยถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องจริงนะครับกลับมาเล่นงานธนพันธ์เขาตองได้เลยครับนะทั้งทั้งที่ธนพันธ์เขาตองเนี่ยไม่ได้เป็นผู้จัดสร้างนะ
อ่า
นะเป็นผู้ช่วยงานจริงๆนะแต่สามารถการันตีได้เลยครับเพราะว่าผมเนี่ยชื่อนี้ไม่มีเสียจริงๆนะชื่อนี้เนี่ย
<laughs> อ่า อ่า ก็ปลุกเสกกันอยู่นานวาระแรกคือที่วัดบ้านจานแล้ววาระต่อไปล่ะ
วาระ ถูกต้อง แล้วก็เสร็จนะเสร็จจากวาระที่วาระแรกที่วัดบ้านจานนะ
อืม
วาระที่สองคุณเล็ก
ครับ
ไปวัดหลวงปู่ทองวัดบ้านคูบนะซึ่งท่านเนี่ยเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่หมุน
อืม ครับ
ตามคนแถวบ้านแถววัดแถววัดท่านวัดบ้านคูบนะ
อืม
ท่านบอกเลยว่าหลวงปู่หลวงปู่ทองเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะท่านอายุหนึ่งร้อยสิบเก้าปีแต่ในบัตรประชาชนของท่านเนี่ยอายุหนึ่งร้อยสิบ
ครับ
หนึ่งร้อยสิบห้าปีนะเพราะสมัยโบราณเนี่ยคุณเล็กก็ต้องรู้นะว่าการเกิดการเกิดเกิดการไปแจ้งเนี่ยมันไม่สะดวกบางคนทิ้งเวลาเป็นปีกว่าจะไปเกิดกว่าจะไปแจ้งถูกไหมครับนะเนี่ย
อ๋อ อ่า อ๋อ กว่าจะเดินทางไปได้บางทีมันไกลบางที
ถูกต้องเนี่ย
ไม่รู้ด้วยว่าต้องไปแจ้งอะไรคนโบราณอ่าอืม
ที่ไหน ครับโบราณเนี่ยก็คือชาวบ้านแถวนั้นนะเขาจะบอกเลยว่าหลวงปู่ทองเนี่ยอายุหนึ่งร้อยสิบเก้าปีแต่ในสำมะโนครัวบ้านเนี่ยหรือว่าบัตรประชาชนท่านเนี่ยนะ
อืม อืม
ท่านลงไว้หนึ่งร้อยสิบห้าปีเนี่ยท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะเนี่ยเลยให้ไปเสก
อ๋อ อืม ก็คืออีกวาระหนึ่งก็ที่
อ่ะวาระที่สองนะของวันที่ยี่สิบสี่
อ่า
แล้วก็ยังมียังมีท่านเจ้าวาดนะเจ้าวาดวัด ไอ้
เขา
วัดบ้านคูบนะหลวงปู่ทองเนี่ยท่านอยู่วัดบ้านคูบแต่ท่านไม่ได้เป็นเจ้าวาดซึ่งเจ้าวาดอีกองค์นึงเนี่ยท่านก็เก่งเหมือนกันนะแต่ผมก็ไม่รู้จักชื่อท่านใช่ไหมเพราะเราก็ไปครั้งแรกก็ไม่เจอท่านใช่ไหม
อ่า ครับแต่ อืม ครับ อืม
แล้วครั้งเนี้ยหลวงปู่หลวงปู่ทองท่านบอกว่า อ่ะไปนิมนต์ท่านเจ้าวาดมามาเสกไว้นะให้เกียรติท่านเจ้าวาดนะเพราะท่านเจ้าวาดเนี่ยถ้าถ้าท่านเป็นเกจิเหมือนกันนะท่านก็มานั่งเสกเสกให้แต่ท่านเสกไม่เหมือนเสกเหมือนเหมือนบ้านเรานะท่านจะเสกท่านจะออกเป็นเสียงมาเลยท่านจะท่านจะเรียกหมดทุกทุกทุกคาบนะไม่ว่าคาบเมตตาคาบโชคลาภคาบเรียกค้าขายเรียกเงินเรียกทอง
ครับ ครับ อืม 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 ครับ
นะท่านจะเสกท่านจะพูดมาเป็นเสียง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 เลยเนี่ย
อืม
พอท่านพูดแบบว่าเหมือนท่านท่านเสกมาเสร็จเสร็จใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ท่านก็พรมน้ำมนต์ประมาณนี้ก็คือเนี่ยเราก็ได้ทั้งหลวงปู่ทองวัดบ้านคูบแล้วก็
อืม
ท่านเจ้าวาดซึ่งเป็นเกจิที่นั่นอีกหนึ่งรูปนะ
อืม
แล้วเสร็จจากช่วงนั้นน่ะเราก็ได้เวลากินข้าวกินข้าวกินข้าวกลางวันใช่ไหม
ครับ
เราก็กินข้าวกลางวันข้างวัดน่ะพอกินข้าวกลางวันข้างวัดเสร็จปุ๊บประมาณถ้าเกิดใกล้ๆเที่ยงใช่ไหม ทางทีมงานก็ไปที่อำเภอนี่อีกรู้สึกว่าจะอยู่อำเภอพายุ
อ่า
หรือ อำเภอพายุหรือว่าอำเภออะไรนะซึ่ง หลวงหลวงปู่นี่ หลวงปู่เสา
หลวงปู่เสา
หลวงปู่เสาเนี่ยท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่มุมวัดปราสาทเยอ
อ่า
นะหลวงปู่เสาเนี่ย ซึ่งหลวงปู่เสาเนี่ยที่จริงอ่ะถ้าถ้ารู้ประวัติจริงๆแล้วนะการเสกจริงๆเนี่ย
อ่า
ท่านจะไม่ให้พระอื่นเสกร่วมด้วย
อ่า
นะแม้กระทั่งทีมงานทีมงานหรือว่าลูกศิษย์ท่านสายสายอีสานนะท่านจะบอกเลย
ครับ อืม
ซึ่งทางทีมงานอ่ะได้เชิญอาจารย์นัทแล้วก็เชิญอาจารย์ณะไปนั่งร่วมอธิษฐานจิตกับ
อาจารย์ณะกับอาจารย์นัทนี่คือท่านเจ้าอาวาสนะ
ใช่ วัดเขาตองกับวัดห้วยประคี
วัดเขาตองกับวัดห้วยผักชีที่
ท่านตามทางก็ตามตามพวกทีมงานไปด้วยมาเพราะท่านเพราะทางทีมงานเราเป็นลูกศิษย์ท่านด้วยมาท่านก็ตามไป
ครับ
และทางทีมงานน่ะก็เชิญทั้งสององค์เนี่ยทั้งสองรูปเนี่ยไปนั่งเสกด้วย
อืม อืม
ซึ่งทางลูกศิษย์สายอีสานท่านบอกว่า เขามาเขามาสะกิดผมเขาบอกว่าหลวงปู่น่ะเขาไม่ให้ใครเสกด้วยนะ
อืม เหรอฮะ
เพราะหลวงปู่เสาเนี่ยท่านจะเสกเดียวเขาบอกถ้าเองจะเสกเองจะเสกรวมนะเองไปเสกที่อื่นมาก่อนแต่ให้แต่ให้ข้าเสกเนี่ยข้าต้องเสกเดียว
อืม อ๋อ อ๋อเหรอ
ถ้าข้าจะเสกกับครูบาอาจารย์เขา
อ๋อเหรอ
หลวงปู่เสาท่านก็นั่งนิ่งอยู่พักหนึ่ง
โอ้สุดยอดเลยนะ
ผมก็นั่งมองหน้าหลวงปู่อยู่เหมือนกันนั่งมองหน้าหลวงปู่อยู่แล้วทางทีมงานก็สะกิดเนี่ยลูกศิษย์ท่านก็สะกิดผมแบบเนี้ยผมก็บอก
เหรอ
สององค์อ่ะท่านนั่งไปแล้วแล้วให้ผมพูดยังไงคุณเล็กถูกไหม
อืม อืม
เออทีนี้ผมก็บอกหลวงปู่ผมก็นั่งมองหน้าหลวงปู่หลวงปู่ท่านก็เลยมาขอขมาครูบาอาจารย์ท่าน
เหรอ
หลวงปู่ท่านขอขมานะ
เหรอฮะ
เพราะธรรมดาเนี่ยหลวงปู่เสาเนี่ยท่านจะไม่เสกร่วมกับใคร
เหรอ
นะถ้าไปที่วัดเนี่ยท่านจะเสกของท่านเองเนี่ยหลวงปู่ท่านก็ผมผมได้ยินอยู่เพราะผมนั่งติดกับท่านเลยนะนั่งติดกับหลวงปู่เสาเลยเพราะผมคนถือรูปประคำเนี่ย
อ่า
นะเพราะหลวงเสาเนี่ยท่านเดินมาขนาดท่านจะถัดไปใช่ไหมแล้วท่านถือรูปประคำมาออกช่องท่านก็ถัดไปถัดไปหลวงปู่ครับเดี๋ยวผมถือรูปประคำให้แล้วหลวงปู่ท่านก็ถัดถัดไปใช่ไหมทีนี้ทีนั้นปุ๊บอะผมก็ส่งรูปประคำให้ปู่ปู่ก็ไม่ยอมเสกนะปู่ไม่ยอมเสกอ่ะผมก็นั่งหน้าปู่แล้วลูกศิษย์ท่านมองอย่างอย่างที่บอกเลยอะเพราะว่าถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยหรือว่าเป็นคนอื่นเนี่ย
เหรอฮะ อ่า อืม
หลวงปู่เสาท่านยังไม่เสกให้เลย
เหรอฮะ
นี่เขาไม่เสกเลยทีนี้ผมก็มองหน้าหลวงปู่มาแล้วก็มองหน้าพระอย่างนี้แล้ว
อืม อ่า
อ่ะพระท่านก็สององค์นี้ท่านก็นั่งอธิษฐานจิตไปแล้วใช่ไหม
ครับ
เราจะไม่ให้ท่านออกเดี๋ยวท่านก็จะเสียหน้าถูกไหมเออแล้วก็เลยเงียบนะเนี่ยหลวงปู่เลยหลวงปู่ท่านก็เลยมาขอเข้ามาขอเข้ามาครูบาอาจารย์ท่าน
อ๋อ อ่า ครับ
เนี่ยท่านก็เลยท่านก็เลยนั่งเสกให้เนี่ยก็เป็นที่มาของ
อืม
วาระที่สามของวันที่ยี่สิบสี่
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะทางทีมงานก็กลับมาที่โรงงานต่อเพื่อว่าจะมาดำเนินการเรื่องเครื่องเครื่องติดตั้งเพราะเครื่องมาตีสี่
อ๋อ อ๋อคือ คือเขาหมายถึงว่ากลับมาโรงงานที่ไหนโรงงานที่
ก็ก็ไม่ทางทีมงานทางทีมงานเนี่ยก็มาติดตั้งเครื่อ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 งปั๊มอะที่เราขนมาที่วัดนะนะ
อ๋อ
มามาดำเนินการเจาะพงเจาะพื้นเอาเครื่องเอาเครื่องปั๊มลงอ่ะเพื่อเพื่อว่าจะมาปั๊มพระนำฤกษ์ให้ประชาชนร่วมทำบุญสั่งจองในวันที่ยี่สิบห้าซึ่งเป็นวันอธิษฐานจิตใหญ่วันที่ยี่สิบห้า
อืม อ่า ครับ
ซึ่งวันที่อธิษฐานจิตใหญ่นี่ก็มีเกจิมาทั้งหมดนะคุณเล็ก
ครับ
เก้า เก้าองค์หรือเก้ารูปนะซึ่ง
อืม
ทั้งหมดเก้าองค์เก้ารูปอ่ะผมก็รู้จักไม่หมดนะครับเพราะว่าเป็นพระสายอีสานซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือที่ผมรู้จักจริงๆก็คือหลวงปู่เจ
อืม ครับ
ซึ่งหลวงปู่เจเนี่ยเป็นผมอ่ะเป็นคนแนะนำทีมงานไปบอกว่าผมขอให้ทีมงานอ่ะนิมนต์หลวงปู่เจองค์นะ
อืม
เพราะหลวงปู่เจเนี่ยผมรู้ผมผมพอรู้จักท่านมามาเพราะท่านมาท่านแปลกตรงไหนรู้ไหมคุณเล็กที่ผมที่ผมให้นิมนต์ท่านมาเสกเนี่ยเพราะอะไรไหม
ครับ ยังไง
หลวงปู่เจเนี่ยเวลาท่านเสกนะท่านจะไม่เข้าไปเสกในโบสถ์
เหรอครับ
ท่านจะยืนเสกหน้าโบสถ์และท่านถือไม้เท้าอ่ะไม้เท้าเป็นไม้เท้าไม้ไผ่เป็นรูปพญานาคเป็นถั่วพญานาคนะซึ่งเป็นพิมพ์เดียวกับที่ว่าหลวงปู่หมุนท่านยืนถือไม้เท้านี่เลยนะ
อ๋อ
นะถ้าใครดูในคลิปในคลิปวันเสกอะมันจะมีการไลฟ์สดดูเหมือนกันนะเนี่ยคุณเล็กคุณเล็กจับอันนี้ไปนะ
อืม อืม
ในในคลิปมาไลฟ์สดอะจะมีการพุทธาภิเษกอะจะมีครับจะมีการไลฟ์สดที่ว่าหลวงปู่เจท่านจะมายืนเสกอยู่หน้าโบสถ์
ยืนงี้ นะ ครับ
แล้วเวลาท่านเสกปุ๊บนะท่านจะถือไม้เท้าท่านนะแล้วท่านจะแหงนจะแหงนสู้พระอาทิตย์อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยแล้วซึ่งซึ่งซึ่งเวลาช่วงที่ท่านเสกอยู่นะมันมีพระอาทิตย์ทรงกฎใช่ไหม
เหรอฮะ อ๋อ
ผมก็เลยบอกทีมงานว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยพระอาทิตย์ทรงกฎเนี่ยของเรามันชัดเจนอยู่แล้วนะครับเฮ้ยมึงมาไลฟ์เลยมึงมาไลฟ์ให้เขาดูเลยว่าเนี่ยมันทรงกฎอยู่ในงานเรานะนะรู้เลยไม่ใช่ว่าเราไปถ่ายรูปมาแล้วเรามาเรามาก๊อปลงลงในในนี้เดี๋ยวจะหาว่าเราก๊อปรูปอื่นก็ถูกไหมคุณเล็กนะ
อืม เออ อืม อืม อ๋อ เอาของคนอื่นมา
เนี่ยเราเอาของจริงนะครับการไลฟ์สดเนี่ยมันเป็นของจริงนะครับเราก็ไลฟ์ตั้งแต่นี่เลยดึงภาพตั้งแต่ข้างโบสถ์ขึ้นไปบนท้องฟ้าเลยครับว่า
อ๋อ
พระอาทิตย์ได้ทรงกฎทรงกฎนะซึ่ง
อืม
พระอาทิตย์ทรงกฎดูจนจนเรียกว่าจนปลุกเสกเสร็จแล้วพระอาทิตย์ยังทรงกฎอยู่เลยนะ
เหรอครับ
นะแล้วก็อย่างหลวงพ่อเจเนี่ยท่านยืนท่านยืนเสกอยู่ข้างนอกโบสถ์ก็จริงนะทางทีมงานอ่ะหรือว่าทางทีมงานพวกผมเนี่ยอีกทีมนึงนะเขาไลฟ์สดเนี่ยซึ่งยืนอยู่หน้าประตูโบสถ์นะหลวงพ่อเจเนี่ยพอลูกศิษย์ท่านรู้นะท่านต้องให้พวกนี้แอบแอบแอบหลบหมดเลยนะเพราะว่าหลวงเจน่ะท่านต้องเพ่งในโบสถ์เพ่งมาในโบสถ์ด้วย
อืม ครับ อืม อ๋อก็คือท่านยืนนอกโบสถ์แล้วก็ประตูอ่ะผ่านผ่านประตูไป
เพ่งไปวัตถุมงคล อืม
ก็ต้องไม่มีใครบังประตู
ครับ
ที่จะไม่ให้ท่านเห็นวัตถุมงคลได้
ใช่ท่านจะต้องเพ่งวัตถุเข้าไปสู่ในในในวัตถุมงคลเนี่ยไหมเนี่ย
อ่า อ่า
แล้วก็ รุ่นนี้นะซึ่งพระเกจิอ่ะมีทั้งหมดอ่ะเก้า เก้ารูปนะเก้ารูปนะซึ่งว่าผมก็รู้จักมั่งไม่รู้จักมั่งที่ผมรู้จักจริงๆก็คือหนึ่งก็คือว่าหลวงปู่เจนะหลวงปู่เจแล้วก็สองหลวงปู่วันชัยที่ที่ท่านมาไว้ผมขาวๆนะขาวเยอะ
ครับ อืม ที่เขาเขาเยอะๆอ๋อ
และอีกองค์หนึ่งที่ว่าอีกองค์หนึ่งก็ดำๆล่ำๆหน่อยนะรู้สึกว่าเป็นอาจารย์ฝันเมืองที่อยู่วัดป่าหนองลมนะ
อืม อ๋อ
แล้วก็มีหลวงปู่มหาวันนะ
ครับ
แล้วก็มีเกจิอีกเกจิอีกอะไรอีกห้ารูปนะ
หลายรูปเลยนะเออ
ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าผมอะยุ่งอยู่กับหน้าโบสถ์หน้าโบสถ์ยุ่งกับยุ่งกับการปั๊มพระ
อ่า
รับรับจอง รับจองเหรียญปั๊มน้ำเลิกกันที่วัดนะ
คือตอนนั้นมันเป็นเป็นเป็นปั๊มน้ำเลิกใช่ไหม
ปั๊มน้ำเลิกที่วัดครับนะผมก็ผมก็มายุ่งอยู่ตรงนี้อยู่นะ
อ๋อ อ่า
เนี่ย มาปั๊มมาเพิ่งว่าไอ้ที่ยุ่งเพราะอะไรคุณเล็ก
ยังไง
พอเวลาแบบว่าเวลาการปั๊มพระใช่ไหมเราจะปั๊มเนื้อทองแดงนะเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกน้ำเลิกเนื้อเนื้อฝาบาทไม่ตัดปีกน้ำเลิก
อืม อืม ครับ ครับ
เนื้อปีกเครื่องบินซึ่งเป็นเนื้อนี้ไม่ตัดปีกน้ำเลิก
อืม
แล้วก็เป็นเนื้อเงินไม่ตัดปีกน้ำเลิกนะ
ครับ
เนี่ยซึ่งเนื้อเนื้อทองแดงเราก็จะให้ผู้ร่วมทำบุญสองร้อยเงินทุกบาททุกสตางค์เราใส่ตู้หมดเลยเราจะไม่แตะซึ่งวันนั้นน่ะผมก็บอกเลยว่าวันนี้ผมผมขอเป็นธรรมยุทธ์ผมไม่รับตังค์คุณเล็ก
อืม ครับ อ๋อเหรอฮะ
ให้ญาติโยมมาเอาเงินใส่ตู้เลยใช่ไหม
ครับ
เราจะไม่แตะตังค์เพราะเงินตรงนี้เราถวายวัดทุกบาททุกสตางค์นะใครจะจองไงแล้วแต่เราเราให้ลงชื่อไปก่อนว่าคุณจะจองเนื้อนี้จองเนื้อนี้เนื้อนี้เราจะเขียนเป็นเป็นเป็นสมุดเล่มอ่ะเราจะเขียนว่าหน้านี้จองเนื้อเงินหน้านี้จองเนื้อปีกเครื่องบินหน้านี้จองฝาบาทหน้านี้จองทองแดงเราจะเว้นเว้นไว้เวลาญาติโยมมามาสั่งจองปุ๊บเนี่ยเราก็จะถามเลยอ้าวอ้าวอย่างสมมติว่าคุณเล็กมาจองคุณเล็กจะเอาเนื้ออะไรครับอ่าคุณเล็กก็สอบถามว่าเนื้อนี้ราคาเท่าไหร่เนื้อนี้ราคาเท่าไหร่มาแล้วก็รับวัตถุมงคลได้ตอนไหนนะแล้วจะเสกเสร็จกี่โมงทุกทุกขั้นตอนน่ะมีคนถามหมดแต่ละคนละคนก็ต้องรู้แล้วมาว่าคนนี้มาก็ถามแบบนี้ซึ่งวันนั้นโอ้โหซึ่งวันนั้นนะผมน่ะต้องแสบคอมาก
อืม อืม อ่า อืม อืม ลงไป อืม ถามเหมือนเหมือนกันเนี่ย แล้ว เป็นร้อยร้อยคนเนี่ยต้องตอบคำถามอย่างเงี้ยทุกคน
อืมใช่ ทุกคน นะบางบางคนบอกว่าขอขอรับพระเลยได้ไหมที่จริงอ่ะคุณเล็กผมให้เลยก็ให้ได้
อืม
เพราะพระเนี่ยบางบางบางองค์อ่ะมันปั๊มเสร็จแล้วตอกเลขเสร็จแล้วผมให้ได้
ได้ ได้ อืม
ผมก็ถามพี่ ผมนานาเป็นคนชัดเจนพระนานายังไม่ยังไม่เสกเลยพี่เอาไปทำไมใช่ไหมผมไม่ให้พี่หรอกต้องเสร็จงานก่อนพี่ถึงจะรับพระได้ผมไม่ต้องการเงินพี่นะพี่ได้พระไปหรือท่านได้พระไปเนี่ยต้องมีพุทธคุณเสร็จงานก่อนท่านถึงจะได้รับพระได้นะ
อ๋อ เออ เออ อ่า
ผมก็เขียนใบไปให้ใบที่ว่าเฮ้ยท่านสั่งจองเนื้ออะไรอะไรเขียนใบมาให้มาถึงเวลาปุ๊บเนี่ยท่านก็เอาใบนั้นมาให้ผมและใบเนี่ย
อ๋อ
มีสิทธินะ
ครับ
คนที่อยู่มีสิทธิ์ไปรับได้แจกทานได้เพราะแจกทานปุ๊บเนี่ยเราจะมีบัตรให้ไปรับพระถ้าไม่มีบัตรปุ๊บเนี่ยเราไม่เราไม่แจกพระให้
อืมอืม อ๋อเหรอ
แต่แต่สำหรับผมเนี่ย อารุมารวยได้มั่งแต่ถ้าเข้าอีกข้างนึงถ้ามีบัตรเขาไม่จ่ายเลยนะแต่ผมเนี่ยสมมติมาคนสองคนเนี่ยอ่ะไม่ไม่ไม่มีบัตรเอาไปเอาไปผมก็ให้ไปองค์นะให้ไปองค์นะแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาไม่ให้นะ
อืม อ๋อ อ่า อ่า
ผมอาศัยว่าเฮ้ยเราก็อารุมารวยไปใช่ไหมไหนๆเขาเข้ามาแล้วเออเราให้ได้เราก็ให้ไปเนี่ย
อ่า ครับ
เนี่ยผมก็เลยผมก็เลยมายุ่งตรงนี้แล้ววันนั้นอ่ะผมก็หาเงินเข้าวัดได้เท่าไหร่มาคุณเล็ก
อืม เท่าไหร่ครับ
ซึ่งว่าทางทางทีมงานหรือทางคณะกรรมการเขามานับตังค์นะเขาก็กะว่าประมาณสักห้าหมื่นนะ
อืม อืม
ที่ว่าเงินใส่ตู้ที่คนทำบุญสั่งจองนะห้าหมื่น
ครับ อืม
มันเกินคาดดิคุณเล็ก
ยังไง
เปิดตู้ออกมาเนี่ยมันทั้งหมดนะนับผมนับตังค์ด้วยกรรมการนับตังค์ด้วยเบ็ดเสร็จแล้ว เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะ
อืม
มันมัน เกินคาดอ่ะเกินคาดเขากะว่าประมาณลุ้นนะ
อืม
ว่าจะห้าหมื่นห้าหมื่นเท่าไหร่วะห้าหมื่นเท่าไหร่วะแค่นี้เองนะ
อืม
แต่อย่างนี้ว่าโอ้โหเล็กนับไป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 เฮ้ยเบ็ดเสร็จแล้วถวายหลวงปู่มหาวันไป เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งการการการถวายตังค์เนี่ยหรือว่าอะไรเราชัดเจนครับเรานับเงินแล้วเราเขียนเป็นตัวหนังสือแล้วเราใส่พานไปถวายหลวงปู่มหาวันหน้าหลวงปู่หมุนที่ท่านยืนถือไม้เท้าไว้เลย
นะ อืม เหรออ๋อ
นี่ เนี่ยหลวงหลวงปู่ท่านบอกเลยว่าไม่มีรุ่นไหนนะที่ว่าทำถึงขนาดนี้
อืม ครับ
และชาวบ้านเขาก็บอกว่าไม่มีรุ่นไหนที่ทำแบบนี้ก็ใช่สิครับเพราะพวกผมมันบ้าไปแล้ว พวกมึงอ่ะขนเครื่องมาปั๊มถึงโรงงานจากโรงงานมาปั๊มที่วัดมันไม่มีที่ไหนหรอกครับที่เขาจะเอาปะขนเครื่องปั๊มที่ที่โรงงานมาปั๊มที่วัดแล้วไม่มีนะครับค่าขนส่งของของรถที่ไปปั๊มเท่าไหร่ครับคุณเล็ก
อืม เออ
รู้สึกว่าจะสามหมื่นสี่หมื่นนะค่าขนส่งอ่ะนะ
อ๋อ
เพราะมันไปไปกลับนี่ก็พันกว่ากิโลแล้วคุณเล็กนะไปกลับเนี่ย
อืมใช่ใช่
เนี่ยก็ค่าขนส่งมันแพงแล้วรถสิบล้อด้วยเนี่ย
อืม
เนี่ยเขาบอกทาง
ปั๊มกันที่วัดเลย
ทางชาวบ้านหรือทางอะไรแล้วแต่เขาบอกว่าไม่มีรุ่นไหนนะ
อ๋อ
แล้วถวายเงินเนี่ยเราถวายเงินเนี่ยรอบแรกใช่ไหมรอบแรกจะถวายไปหกหมื่น
อืม
หกหมื่นแล้วก็พระอีกสิบกว่าลังใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เงินถวายวัดอีกเก้าหมื่นกว่าบาทคุณเล็ก
อ๋อ
รอบเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วถวายเงินวัดไปประมาณสามแสนกว่าบาท
โอ้
นะสามแสนกว่าบาททั้งทั้งวัตถุมงคลด้วยนะ
ครับรวมรวมแล้วรวมรวมอืม
ประมาณสามแสนกว่าบาท ครับสามแสนกว่าบาท ซึ่งหลวงปู่ท่านบอกว่าเออไม่มีใครเคยให้แบบนี้นะ
อืม
ทีนี้หลวงปู่ท่านก็บอกว่าถ้าจะมาทำเมื่อไหร่บอกนะปั๊มตัวอย่างมาเลยเดี๋ยวท่านเซ็นใบอนุญาตให้
อืม
เพราะว่า
อ๋อ
เราทำให้ท่านดีนะท่านได้รับดีกรรมการวัดได้รับดีผลตอบรับออกมาดีปุ๊บเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมเขาก็ต้องให้เรากลับไปทำใหม่
ครับ
นะแต่อย่างนี้ว่าช่วงนี้กระแสเศรษฐกิจมันไม่ดีเราก็ยังไม่รู้ว่าทางทีมงานเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรต่อไปไง
อืม ครับ
ก็ต้องรอติดตามรุ่นต่อไปว่าทางทีมงานนะเขาจะสร้างรุ่นอะไรต่อไปแต่บอกตรงๆนะครับว่าเจตนากาเจตนาเจตนารมณ์อ่ะของทางทีมผู้จัดสร้างเนี่ยเขามาดี เขามาดี
มาดี มาถูกทาง
นะมาถูกทางถึงเขาจะเหลือไม่เหลือเขาจะขาดทุนไม่ขาดทุนแต่เขาก็ใจถึงพึ่งได้นะ
อืม
พระเกจินี่ก็คือว่าทุกรูปทุกองค์เนี่ยเราถวายซองถวายค่าน้ำมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะแม้กระทั่งพระที่พระที่อาจารย์นัทหรืออาจารย์ณที่ไปด้วยกันนี่นะ
อืม ครับ
ท่านเสกกี่วัดนี่นะทางทีมงานเราใส่ซองถวายหมดเลยครับนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปวัดนี้ถวายวัดนี้เออท่านได้แล้วไปวัดอื่นผมไม่ถวาย ทางทีมงานถวายซองหมดทุกวัดเลยครับนะ
อ่า
แล้วบางวัดเนี่ยผมถวายซองเองด้วยนะเหมือนอย่างวัดหลวงวัดบ้านจานนี่หลวงปู่เจนี่เพราะผมเป็นคนนิมนต์มาเองผมบอกเฮ้ยผมบอกคุณสายชนหลวงปู่เจนี่เดี๋ยวเดี๋ยวซองเนี่ยผมถวายเองนะแล้วหลวงปู่เจนี่ผมก็ได้ถวายซองด้วยแล้วผมโชคดีตรงไหนไหมครับ
อ๋อ ครับ อืม อืม ยังไงฮะ
ไม้เท้าของหลวงปู่เจนะซึ่งไม้เท้าพญานาคเนี่ย
อ่าตอนที่ท่านยืนเสกเนี่ย
สร้อย ตอนตอนตอนที่ท่านท่านนะตอนที่ทีมงานไลฟ์สดท่านเห็นไหมครับว่าสร้อยเส้นนี้นะฮะสร้อยเส้นนี้ทั้งเส้นเลยครับนะอยู่บนอยู่บนไม้เท้าของไม้เท้าพญานาคของหลวงปู่เจที่ถึงหลวงปู่เจใช้ค้ำยันดูนะ
อืม อืม
เนี่ยหลวงปู่เจท่านเมตตาผมเอาสร้อยผมน่ะไปคล้องที่ไม้เท้านั่น
อ่า
นะ เนี่ยในในในไลฟ์สดหรืออะไรแล้วแต่ภาพนิ่งผมก็ถ่ายมาว่าหลวงปู่เจท่าน
อืม อืม
และหลังจากอธิษฐานจิตรุ่นนั้นเสร็จปุ๊บนะหลวงปู่เจท่านจะมาเสกผมอีกเนี่ยอีกประมาณเกือบห้านาทีนะคุณเล็กเห็นไหมเนี่ยเนี่ยรุ่นนี้
อ๋อ เหรอฮะ อ
นะเนี่ยือันนี้ก็เป็นท้าวเวสเหมือนกันเนี่ย
ม อันนี้ของ
แล้ว แล้วอย่างนั้นยังไม่พอนะ
อาจารย์นัท ครับ
พวงมาลัยดอกดาวเรือง
ครับ
ที่แขวนไว้ที่ไม้เท้าอ่ะ หลวงปู่ท่านก็มอบให้ผมอีกนะผมก็ถึงบอกว่าผมได้รับความเมตตาผมดวงดีนะผมได้ทั้งนี้หนึ่งหนึ่งเดียวเลยครับที่ว่าปลุกเสกแล้วแขวนอยู่บนไม้เท้าของหลวงปู่เจ
อ๋อ ครับ อืม
แล้วพวงมาลัยดอกดาวเรืองที่แขวนไม้เท้าอยู่ก็แขวนไว้ที่หน้ารถผม และพอดีวันที่ยี่สิบห้ามันเป็นวันเกิดผมด้วยทางทีมงานก็ดันเซอร์ไพรส์ผมอีก
อ๋อ ใช่ ยังไงฮะ
เซอร์ไพรส์ผมยังไงครับช่วงที่ว่าเรานับตังค์ในตู้บริจาคที่ว่าเรารับวัตถุมงคลที่จำหน่ายใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
เบ็ดเสร็จปุ๊บได้ เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหม
ครับ
เราก็เอา นิมนต์หลวงปู่มหาวันน่ะท่านมารับเงินรับปัจจัยที่ว่าเราได้ใช่ไหมเราเราถวายวัดหมดทุกบาททุกสตางค์
ครับ
นะเราก็เอาไปถวายหลวงปู่เจที่ที่หน้าที่หน้าไอ้วิหารของหลวงปู่หมุนที่ยืนที่รูปปั้นยืนอย่างเงี้ยนะเนี่ยเราถวายเงินถวายเงินเสร็จปุ๊บทางทีมงานก็เซอร์ไพรส์ผมเลยนะครับคุณเล็ก
ยังไง
จัดวันเกิดให้ผมเอาเค้กออกมาให้ก็ตกใจแล้วเปิดเพลงให้พี่ birthday ใครวะเอาห่าเฮ้ยมันยกเค้กมาปุ๊บมันให้หลวงปู่มหาวันหลวงปู่มหาวันท่านก็ทางนี้เขาเขาก็จุดจุดธูปเอ้ยจุดจุดเทียนใช่ไหมหลวงปู่มหาวันเขาอวยพรให้ผมใช่ไหมแล้วผมก็เออหลวงปู่ก็เป่าเค้กให้ผมแล้วหลวงปู่ก็ป้อนเค้กผมมาใช่ไหมอ่ะทีนี้ทีนี้อ่ะเหมือนกับว่าเออผมก็เป็นคนโชคดีอีกอีกอย่างหนึ่งหนึ่งอย่างนะฮะ
อืม อ๋อ อ่า อ่า
ซึ่งวันเกิดผมปีนี้ผมก็ถือเออเราก็โชคดีไว้ฮะนะ
อืม
แล้ว เราทำบุญใหญ่ใช่ไหมก่อนหน้านั้นผมก็ทำบุญใหญ่ไปแล้วสองรอบ
ครับ ใช่
นะวันที่เก้ารู้สึกจะเป็นวันที่ห้ามั้ยวันที่ห้าต้นเดือนผมก็ไปเลี้ยงเด็กนะคุณเล็กนะ
ครับ
แล้วก็มาวันที่สิบแปดผมก็ทำบุญด้วยการทำบุญทอดผ้าป่าเลี้ยงพระเอาลงใบบริจาคถูกไหม
ครับ
นะยี่สิบห้าใบแล้วก็พอมาวันที่ยี่สิบห้า
อืม
ผมก็ได้ทำบุญหาเงินเข้าวัดนะที่ว่า เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย อีกนะตรงนี้อีกนะแล้วก็ไปช่วยงานที่วัดอีกเนี่ย
ครับ อืม อ่าสาธุครับ
แล้วก็ แล้วก็มีเพื่อนๆมามาเซอร์ไพรส์ผมแล้วก็หลวงปู่มหาวันท่านก็มาอวยพรวันเกิดป้อนเค้กผมอีกเนี่ยคุณเล็กผมถือว่าผมประสบความสำเร็จในปีนี้วันเกิดผม
อืม ครับครับครับโอ้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
นะ เนี่ย แล้วก็คอยติดตามรุ่นรุ่นรุ่นนี้ให้ดีแล้วกันนะครับว่ารุ่นเนี้ย
อ่ะ อ่าทำไมทำไมเพราะอะไร
ก็หลวงปู่มหาวันนั่นนะไอ้ไอ้หลวงปู่เจนะ
อ่า
ท่านให้ลูกศิษย์ของท่านน่ะ inbox มาบอกทางทีมงานว่ารุ่นเนี้ยเก็บไว้ให้ดีนะครับ หลวงปู่บอกว่ารุ่นเนี้ยพระพรหมน่ะท่านลงมาอวยพรอวยชัยให้เต็มโบสถ์เลย
อืม
นะช่วงที่ท่านเสกคุณนะเพราะท่านยืนเพ่งเพ่งพระอาทิตย์อยู่ไหมฮะพระอาทิตย์ทรงกฎท่านท่าน inbox มาบอกเลยว่ารุ่นนี้ให้เก็บไว้ดีเลยพระอินทร์พระพรหมอ่ะท่านลงมาอวยพรอวยชัยให้เต็มโบสถ์เลยเนี่ยหลวงปู่หมุนรุ่นนี้รุ่นชนะมารเนี่ยท่านบอกให้เก็บไว้ดีเลยนะครับนะรุ่นนี้เนี่ย
อ๋อ ครับเนี่ย เนี่ยแหละ ก็เป็นศรัทธาความเชื่อกันนะนะอันนี้พี่จะมาเปิดโชว์โชว์ให้ดูเหรอ
ครับ คือว่าอันอันอันนี้เป็นเหรียญปีกเครื่องบินนะปีกเครื่องบินเนี่ยเนี่ยเนี่ยปีกเครื่องบินหน้าทองทิพย์นะคุณเล็กคุณเล็กให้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 ดูกันได้นะเนี่ย
อืม อ่า
เหรียญรุ่นนี้นะข้างหน้าจะเป็น
นี่นะ มันอาจจะไม่ชัดหน่อยนะ
นะเออมันอาจจะไม่ชัดเราก็ดูคร่าวๆไปก่อนอันนี้คือปีกเครื่องบินหน้ากากทองทิพย์นะ
อืม
เนี่ยแล้วผมก็ดวงดีตรงไหนครับคุณเล็ก
ยังไง
คุณเล็กดูนะครับว่าเลขอะไร
เลขเก้า
เนี่ยนี่ไงผมก็บอกไงว่าวันวันที่ยี่สิบห้าผมก็ถือว่าผมดวงดีดวงดีดวงดีหลายอย่าง และผมได้เลขสวยได้เลขเก้าด้วยแต่อันนี้อันนี้เดี๋ยวผมจะแกะให้ให้ให้ดูหนึ่งอย่างนะแกะแกะแกะหน้านี้เลยของผมพระผมเองผมแกะเลยนะว่าเราจะดวงดีหรือเราไม่ดวงดี
อืม อันนี้มันเป็นเป็นเป็นเนื้ออะไรพี่
อัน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 นี้อันนี้คือมันเหมือนแบบรายการสมนาคุณ
อืม
สมนาคุณกับผู้ที่สั่งจองยกลัง
เดี๋ยวผมผมแจ้งผมแจ้งหน่อยแล้วกัน
นะผู้ที่สั่งจองยกลัง
เอ
อืม่
อทีมงานเนี่ย พอดีไปจัดสร้างแล้วก็มันชนกับวัตถุมงคล เรียกว่าอะไร
มันมันมันนี่ไงไปโดนไปโดนหัวพัดเยอะไงใช่ไหม
อ่า
แล้วแล้วกล่อง
แล้วก็กล่องเนี่ยไม่มี
ทำไม่ทัน
กล่อง
ขาดตลาด
กำมะหยี่กล่องพิเศษอะไรเนี่ยคือทำไม่ทันคือมันหมดอ่ะ ก็เลยเนื้อทองคำเองก็ใส่กล่องแบบนี้นะ
แบบนี้เหมือนกัน
เนื้อเงินก็แบบนี้อะไรก็แบบนี้หมดนะครับเนี่ยเนื้อทองคำก็ใส่กล่องแบบนี้นะแต่ว่าเขียนว่าเนื้อทองคำใช้กระดาษปิดอะแล้วก็เขียนเอา
อันเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอทองคำมาด้วยทองคำทองคำ
นะ เออ เดี๋ยวนะ เนื้อทองคำนี่คือเนื้อทองคำเนื้อเงิน
เดี๋ยว อันนี้ทองคำนะทองคำนี่ผมก็จองมาเหรียญหนึ่งนะนี่ทองคำก็จองเหรียญแต่ทางทีมงานเนี่ยทางทีมงานเขาเขียนที่กล่องว่า
อืม อืม
ทองคำเนี่ยทองคำไม่เฉยเนี่ย
อ่า ก็เป็นกล่องลักษณะนี้เลยนะ
เหมือนกันครับ
อ่าอย่า
ซีนเหมือนกัน
อย่าตกใจ
ฮะ
<laughs> ใครได้รับไปอ่าพี่เปิดอันนี้
เนี่ย ฮะฮะ เนื้อทองคำเราจะเปิดโชว์ไหมว่ามีทองคำจริงไหม
เอ่อ
จะเปิดโชว์ดีไหม
อยากเปิดเหมือนกันเนี่ยแต่หนักอยู่นะเดี๋ยวลองชั่งหน่อยดิ
ฮะ
เออ มันก็ไล่ๆกันอ่ะ
ไล่ๆกัน
เออเอ้ยหนักกว่า
ไล่ๆกัน อืมลอง
ทองคำหนักกว่า
อืมนี่อย่างของผมนะเมื่อกี้แกะพลาสติกออกไปแล้วนะนี่
อืม
พลาสติกที่หุ้มมาแกะออกไปแล้ว
อืม
แกะออกไปแล้วทีนี้ทีนี้ก็มาเจอเหรียญใช่ไหมเหรียญทีนี้เราจะดูเหรียญปุ๊บนะเราไม่ได้สามารถเห็นเหรียญได้เราก็ต้องแกะอีกทีครับนี่
อืม
เดี๋ยวผมให้เกียรติคุณเล็กแกะให้ผมเลยแล้วกันนะให้แกะให้เกียรติแกะนี่แกะให้เขาเห็นเลยว่านี่เราแกะจริงไม่ใช่คุณไปหมกเม็ดแกะมาหรืออะไรก็ไม่รู้
อ่าเรียบร้อย อ่ะลุ้นเลย
นี่ฮะนี่ดูหลังก่อนนะครับหลัง หลังขาวแหง่เลยนี่มันต้องเป็นเนื้อเงินแน่นอนครับนะนี่
เออ นี่เนื้อเงินโอ้โห
นะเนื้อเงินแน่นอนครับนี่แล้ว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 ก็ดูย้ำแย้มครับนี่ครับย้ำแย้มครับลงยาธงชาติครับนี่นะนี่ลงยาธงชาตินะฮะนะแต่เราไม่รู้ว่าเลขอะไรนะครับนี่ครับ
สวยอ่ะ อ่า อ่า ดึงออกมาเลย อืม
ครับนี่ครับรุ่นนี้สวยจริงครับรุ่นนี้บอกตรงว่าสวยจริงครับผมบอกตรงผมผมเห็นแล้วผมประทับใจไงทีแรกอ่ะอ่ะคุณเล็กให้คุณเล็กให้คุณเล็กดูให้คุณเล็กดู
นะ อืม เนื้อเงินเนื้อเงิน
เนื้อเงินเนื้อเงินสวยจริงครับรุ่นนี้นะ
อืม
ผมเห็นตั้งแต่วันเทชนวนแล้วว่าพิมพ์พิมพ์ผมชอบครับรุ่นนี้นะผมถูกใจ
โอ้หนักมาก นะ เออ
แต่แต่คุณเล็กดูเห็นเลขไหมเห็นเลขไหมว่าเลขอะไร
เดี๋ยวนะ
คนเรามันต้องลุ้นเลขนะเหรียญสมัยนี้มันต้องลุ้นเลขว่าเลขอะไร มันจะตื่นเต้นไหมเลขสวยไหมแต่หยิบให้คนอื่นนะเลขสวยสวย เนื้อเงินหน้ากรอบทองคำหน้าหลังผมหยิบให้เขาไปเลขแปด เนี่ยแต่หยิบของตัวเองไม่รู้เลขอะไรเลยเนี่ย
เลขมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
แล้ววันนี้นะอย่างปั๊มน้ำเลขมาคุณคุณเล็กเมื่อกี้เนี่ยนะเมื่อกี้เนี่ยคนที่อยู่ที่จันทบุรีเขาไปเห็นผมที่วัดใช่ไหมที่ว่าเออเราปั๊มน้ำเลิกนี่นะเขาเห็นปุ๊บเขาตกใจเขาก็เลยมาจองกับผมไปหนึ่งชุดหนึ่งชุดนะ
ยังไง อืม ครับ อืม อืม
แล้วเขาแล้วเขากลับไปแล้วนะกลางทางเขาโอนตังค์ให้ผมอีกหนึ่งพันอีกอีกสองพันบาทซึ่งว่าจะ
แล้วเลขอยู่ไหนเนี่ยตรงไหนเนี่ย
จอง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 เนื้อเงินจองจองเนื้อเงินอีกหนึ่งเหรียญนะเขาจองเนื้อเงินน่ะนำเลิกไปหนึ่งชุดแต่หนึ่งชุดก็คือเนื้อเงินหนึ่งเหรียญเนื้อฝาบาทเนื้อไอ้นี่
อืม โอ้โห
เนื้อเนื้อปีกเครื่องบินหนึ่งเหรียญแล้วก็เนื้อฝาบาทหนึ่งเหรียญแล้วก็
เลขตัวเดียว เลขหกนะอันนี้เลขหก
เลย เลย
อ่า
อืมหกหกก็ดีครับ
เลขเลขหกหกดี
เราก็คิดว่าหกเข้าหาเรา
หก ไม่ใช่หกเนี่ยเป็นเลขถ้าเป็นจีนเนี่ยแปลว่ารวย
อ่า
อ่าแปลว่ารวย
แต่อย่างนี้อย่างนี้ผมคิดแบบนี้ไง สิ่งที่มันสิ่งที่มันร่ำรวยเงินทองสิ่งที่มันดีๆก็หกมาใส่ตัวเราใช่ไหม
ก็อันนี้เอาเก้าอันนี้หกอ่ะซื้อเก้าหกอ่ะ
โอ้โหโอ้โหอัน
ผมซื้อไปแล้วสามคู่
เนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเจตนารมณ์นะของผมผมผมว่าเจตนาผมผมดีนะผมชัดเจนนะอันนี้ผมเลขเลขเก้าแต่เส้นงูเนี่ยผมแกะมาผมแกะมาผมได้คุณเล็กบอกได้เลขหกแต่ผมยังไม่ส่งดูนะเนี่ย
อืม เลขหก
แล้ววันเนี้ยวันวันนี้ก็มี
เก้าหกพอดีเลย
ผมผมก็ได้โพสต์หน้าเฟซผมก็ได้แคปหน้าจอที่เขาคุยกับผมมาว่าเขาขอบคุณผมนะ
อ๋อ
ว่าเขาได้เลขสองมั้งได้เลขสองกับเลขเก้าเขาขอบคุณมาผมบอก
อืม อืม
ก่อนก่อนที่เขาจะกลับบ้านนะเขาให้เขาให้ผมมาจัดส่งพระไปเขาไปเขาบอกพี่ขอเลขสวยๆนะครับผมบอกพี่เลขสวยแต่ผมให้ไม่ได้นะมันต้องคะเลขไปใช่ไหมแล้วแต่จะได้เลขอะไรแต่อย่างนี้ว่าเฮ้ยพอเขาไปได้รับปุ๊บเมื่อกี้เขาโทรกลับมาหาผมเขา inbox มาหาผมว่าพี่ขอบคุณมากนะครับผมได้เลขอะไรพี่รู้ไหมผมบอกผมไม่รู้ครับเขาบอกผมว่าได้เลขสองแล้วก็ได้เลขหกนะที่เอ้ยได้เลขสองก็ได้ได้เลขเก้าเนี่ยเออผมก็บอกเออผมดีใจด้วยเขาก็ขอบคุณผมมานะเขาบอกเออพี่ชัดเจนจริงชัดเจนจริงใช่ครับผมมาทำบอกแล้วไงผมก็ผมเป็นคนชัดเจนจริงๆเนี่ยแล้วผมก็เลยโพสต์หน้าเฟซโพสต์แท็บหน้าจอแล้วเลยโพสต์ให้ให้ให้ดูเลยว่าตัวผมเองอ่ะผมชัดเจนแค่ไหน
อืม
เดี๋ยวอ๋อเลขหกจริงครับเลขหกจริงๆเลขหกจริงๆไม่รู้อะ เลขหก
เลขหก
เลขหกเลขเลขหกจริงๆครับ ข้างหลังข้างหลังเป็นเลขเลขเลขหกจริงๆครับเนี่ยนี่เลขหก
อืม อืมอันนี้เก้าอะ
เนี่ย เลขหกอันนั้นเลขเก้า เนี่ย
อืม
ก็ถือว่า ก็ถือดีใจพอสมควรเหมือนกันนะ
อืม
เราเราก็ได้เราก็ได้เลขตัวเดียวก็ถือว่าดีใจพอสมควรเหมือนกันเนี่ย
นะ
อืม
ของดี
ของดี อืม
ก็นะ
อืม
ใครได้ไปนี่ก็
เนี่ยรุ่นเนี้ยรุ่นนี้สวยสวยคุณเล็กสวย
happy อ่ะ
สวยเนี่ย
อ่ะ
จริงๆสวยจริงรุ่นนี้สวยจริง
เดี๋ยวผม ก็นะ สบายใจกันได้ใครที่ได้ไปเนี่ยมีความสุขแน่เพราะว่าของเนี่ยสวยนะดีนอกดีในพิธีก็ดีปลุกเสกก็ดีเกจิอาจารย์ที่มาร่วมงานก็ยอดเยี่ยมนะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ
ก็คุณเล็กผมขอเน้นย้ำอีกนิดนึง
ว่า
ถ้าใครไม่เชื่อทางผมใครไม่เชื่อผม
อืม
นะหรือใครไม่เชื่อผู้จัดสร้าง
อืม
ถ้าท่านมีโอกาสไปวัดบ้านจานนะ
ครับ
ที่กันทลมศรีสะเกษ
ครับ
ท่านสามารถสอบถามได้เลยครับว่าเหรียญรุ่นชนะมารเนี่ย ถวายวัดจริงไหมนะเจตนากาเจตนารมณ์ดีไหมอะไรดีไหมท่านไปสอบถามได้เลยครับถ้าไม่ดีนะท่านมาโจมตีได้เลยครับนะธนพันธ์เขาตองและทีมงานผู้จัดสร้างท่านโจมตีได้เลยครับนะนี่เรากล้ากล้าเราเรากล้าการันตีเลยครับ
อืม ครับ ครับ
เนี่ย
นะ
นะ
ก็ ไว้ติดตามกันต่อไปนะว่าจะมีวัตถุมงคลอะไรมาให้สั่งจองบูชากันอีกนะ
ครับ
คลิป สำหรับรุ่นนี้นะจบไปด้วยดี happy ending กัน หลายๆฝ่ายที่ได้รับกันไปแล้วนะลูกคงลูกค้าแล้วก็คนจัดสร้างเองก็มีความภูมิใจในการจัดสร้างวัตถุมงคลดีๆรุ่นนี้นะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีการจัดสร้างที่เรียกว่าเกินกว่าความสมบูรณ์แบบนะ
ครับ
แล้วก็ได้ถวายปัจจัยต่างๆเนี่ยตามเป้าหมายเจตนารมณ์ที่ได้ตั้งไว้ นะโดยสมบูรณ์นะนะ
ครับ
ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะพี่
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
อ่า
ครับ
ครับ
สวยจริงครับรุ่นนี้สวยจริงครับบอกเลยว่าสวยจริงสวยจริง
ครับครับ
พิธีดีด้วยสุดยอดรุ่นนี้
ขอบคุณมากครับพี่ธนพันธ์ครับครับสวัสดีครับ
นะ ครับ ครับครับครับ ฮะ ครับ